ยกมือผิดกว่า
ไหนดีกว่าเออนี่เลยมันสีสีสีงามๆกว่านั่นเลย
เอาคุยใส่เขามา ออกแรกเราเก็บไปเขาตลาด
ไม่ได้อันนี้ดอก
ยังไม่ได้เปิด
ไม่ได้ไม่เคยได้อย่างเราที่จะแดกพวก ยายจะเปิดไฟใส่บ่ยาย ถ้าเสียบหลอดไฟมันวางเป็นหน่วยอยู่ด้วย
นี่เราเก็บรถไฟมันหล่อมาแรงง่าย
มันสมกัน
อืมมันผสมพันธุ์กัน
ขนมจีนตำแตงมากเลย ตำแตง
ช้อนก็ได้เอาช้อนช้อนตักดีตรงเลย อ่าปฏิยังกะโลดิ
ผมอภิยาพันเต
อ่าที่เดินเลยของ
โอ้มันลืมเนาะ
ต้องเข้าใจวัยรุ่นเหลือน้อย
มันลืมลืม ไอศครีม
นโม
ของนโม อันนี้ของไม้ เออมีน้ำถ้วย เกือบเกือบนั่นกระเป๋าเงินล้านคุณแม่เกือบแล้ว
เอาพี่พี่เอาถวายยกถวายเลยยกถวายเลย เข้ากัน
โอ้
มันนี่ คนปลาใหญ่ คนหลาย
บอกแล้วคุยกันตั้งแต่อยู่บ้านแล้ววันนี้เรามีญาติ เพราะว่าวันนี้วันพระใหญ่ยังไงก็ต้องมีญาติ
เรียงกันตรงนี้
อยากตี
ฝนตกไหม
นี่ไง
มาตกลงเนี่ย
เมื่อกี้รายการเนี่ย
ครับไม่มีครับที่โน่นไม่มี ผม ได้อาหารมาให้โน่นโน่น นี่หน้าเขาอุ้มอยู่โน่นมันจะไม่มา
ยังไม่จัด ยังไม่จัด
มันเป็นหลายวันผมยังไม่
มีเลยไข่ เลยไข่ยังไม่ ยังไม่ลง
มันสวยมาวัด
ลองลองดู ยังไม่จัด
พ่อแม่เฮา ใจยัง วัดก่อนนะวัด
ยังไม่ได้ยา ครับ ระวังไปซื้อมีสามต้น
ว่ามันแพงมะยงชิดไม่ไหวอ่ะ
ต้นละพันห้าสองพัน
สองพันสองพันห้า
โอ้โคตรแพง
ของไอ้หน่อย
ปีหน้าได้กินลูกอ่ะปลูกอย่างนั้นอ่ะ
เจ๊น้อย เจ๊น้อยแยก
ปีนี้ปลูกก็ปีหน้าแหละ
ก็ยหนัก
ออกดอกเราก็ได้กินซื้อของใหญ่ไปเลย แพงใช่ไหม
ต้นที่
ดีก็เรามานั่งเลี้ยงอยู่
ต้นที่ไปนั่นน่ะต้นละสามหมื่น
ไปสัมผัสแล้ว
เอาล้อมไว้
แล้วเหรอค่ะแต่ว่าฝนมันเลื่อนค่ะ
คือวันนี้นะครับ ขอพูดสักหน่อย วันนี้พูดหน่อยเดียว
จ้า จ้า เยอะก็ได้อ่ะ
<laughs> คือคุณแม่แล้วก็เจ๊สายสุนีผมด้วย ขอประวารณาถวาย ค่าน้ำค่าไฟพระอาจารย์ห้าร้อยนะครับ
สาธ
สาธุ
ุ
วันอาทิตย์ที่ยี่สิบหลังจากที่เราจะมาถวายผ้าป่ากันเสร็จสับเรียบร้อยแล้ว ผมกับคุณแม่กับเจ๊เขา จะซื้อตู้เย็นถวายพระอาจารย์ ใครที่อยากจะร่วมบุญกับผม เตรียมไว้
ค่ะ
นะ <laughs> นี่บอกให้รู้ก่อน
ขอบคุณขอบคุณ
ค่ะ
อ่า คือ ที่จริงแล้วเราก็ว่าจะซื้อมาคนเดียวแต่ พี่น้องเดี๋ยวจะหาว่าผมไม่บอกอันนี้ผมบอกไว้ก่อนนะ
บริวาร
ดีดีทำบุญ
หา
เออ
ก็บอกกัน
บริวาร
ครับ
ทำบุญก็บอกกัน
ผมจะซื้อตู้เย็นมาไว้ถวายพระอาจารย์ให้เรา พระอาจารย์ได้ใช้เราก็มีสิ่งมีของมาก็ได้ใส่ตู้เย็น ไว้ถวายพระอาจารย์
ตู้เย็นแรงนะ
ใช่ละมาแล้ว ของเนี่ยมันจะต้องแยกนะบางอย่างมันถวายเลยไม่ได้ถวายเสร็จแล้วพรุ่งนี้มันมาฉันไม่ได้มันต้องแยกเหมือนมะม่วงเหมือนนี้ ทีนี้แยกไว้มันไม่มีตู้เย็น ตู้เย็นของเรามีเครื่องหนึ่งอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นตู้สำหรับพระเณร ก็สำหรับพระเณรคืออะไรก็แค่พวกอย่างเงี้ยน้ำเนิ้มทีนี้ตู้แบบนั้นอ่ะมันจะเอาของอาหารไปไว้ไม่ได้ มันผิดพระวินัย พระเณรต้องไปดึงตู้ไปจับอาหารอีก หรือแม้กระทั่งอาหารต่างๆเนี่ย จะเอาเก็บไว้ใน ในกุฏิในอะไรนี่ก็ไม่ได้นะ เป็นพระวินัยพระวินัยมันละเอียดในบุพพิภาวนาก็มี พระเณร ถ้าไม่มีวินัยไม่อยู่ในพระวินัย พระวินัยเล็กๆน้อยๆเห็นแต่ว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยก็ต้องไม่รักษาไว้ เดี๋ยวก็หมด ก็ไม่มีคนรักษา อาจารย์พูดกับพระเณรตลอดว่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยพระวินัย เพราะว่าฝุ่นที่มันเข้าตาเราบอดเนี่ยมันไม่มีก้อนใหญ่เข้าตาเราหรอก แต่ฝุ่นเล็กๆทั้งนั้นแหละเข้าตาทำให้เราตาบอดตาแดงนี่แหละ พระวินัยเหมือนกัน ถ้าเราไม่ละเอียดในพระวินัยแปลว่าจิตเราไม่ละเอียด
ก็นั่งดีๆสิจะนั่งนะ
ก็
หาแม่
กลายเป็นว่า พระเณรทุกวันนี้เป็นสัญลักษณ์เป็นเจ้าพิธีวัดก็เป็นแค่สำนักพิธีพอได้เผาศพพอได้บวช พอได้ทำพิธีนู่นนี่นั่นบวงสรวงพระก็ตั้งตัวเป็นเจ้าพิธี ทุกอย่างเลยเป็นพิธีหมดการปฏิบัติไม่รู้เป็นอะไรอะไรคือปฏิบัติอะไรคือศีลอะไรคือสมาธิภาวนาเดินจงกรมไม่รู้เรื่องทั้งนั้นน่ะชาวพุทธ อย่างเน้นพิธีหมดอะไรก็พิธีพิธี ปู่มั่นหลวงตามหาบัวครูบาอาจารย์ใหญ่เราพระอรหันต์ ท่านไม่ให้เน้นพิธี
เปิดเลยนะที่เป็น
เน้นพิธีมันเป็นวิชาหากินของพระเราจะพูดกันตรงๆ พระก็หาเหลี่ยมหาลาย
ก็ยาวๆก็ยาว
ทำพิธี หากินตังเข้ากระเป๋าเจ้าของ
ๆอยู่ในโทรศัพท์นะ ร้อนไหมร้อนไหม ร้อนไหม ครับสีแดง
มันบ่
มันบ่ สมหวัง
มันบ่ได้ดังใจทุกอย่างดอก
ครับแม่นอยู่นะ
ได้จังหนึ่งเสียจังหนึ่ง อ่ะที่นี่ก็ ตัวจะรับพร แป๊บๆก็ อยู่นี่ก็จังอยู่นี่ก็แป๊บๆก็ปีถือว่าเป็นปีนะ โกนหัวอีกแล้วก็โกนหัวโกนหัวครั้งหนึ่งกับเดือนหนึ่ง แป๊บๆเวลาโกนผมปุ๊บโกนผมอีกแล้วเลย แปลว่ามันมีความรู้สึกให้ความรู้สึกถ้าคนมันมีธรรมในหัวใจมันจะรู้สึกว่า นั่นแหละชีวิตมันล่วงเลยไป ภาษาบ้านเฮากับใกล้ตายไปทุกคน คำถามที่มีอยู่ในใจก็คือก่อนจะตายเนี่ยทำอะไร สิ่งที่ทำตามสัญชาตญาณนี่มันก็ทำทุกคนอยู่แล้วเกิดมาก็ เรียนหนังสือเรียนหนังสือก็เอามีลูกมีเมียมีลูกมีเมียแล้วก็ วนอยู่อย่างเงี้ยเกิดเกิดตายตายวนๆอยู่อย่างเงี้ยสุขบ้างทุกข์บ้าง ส่วนใหญ่นี่ ถ้าหักลบกบหนี้แล้วอาจารย์ว่า ทุกข์เยอะกว่า ทุกข์เยอะกว่า พระพุทธเจ้าบอกว่าถ้าย้อนจากชาตินี้กลับไปตั้งแต่เราเกิดเป็นคนมาเอาเฉพาะเป็นคนนะไม่นับว่าเป็นหมาเป็นแมวนะ เอาแค่น้ำตาแห่งความทุกข์เนี่ย ชาติหนึ่งเนี่ยก่อนที่จะตายเนี่ยหยดเดียวเก็บไว้หยดหนึ่งหยดหนึ่งย้อนกลับไปเนี่ยว่าเรามีความทุกข์มากแค่ไหนเนี่ย น้ำตาแต่ละคนเนี่ยมากกว่าแม่น้ำมหาสมุทร แปลว่าเราร้องไห้เสียใจกับความทุกข์ความผิดหวังเนี่ยความไม่ได้ดังใจเนี่ยมันเยอะขนาดนั้นน่ะแต่พวกเรามันก็จำชาติไม่ได้มันก็ไม่อยากจะเบื่อ หรือไปไหนมาไหนก็จะทำอะไรเนี่ยก็อยากจะเกิดอยากจะร่ำอยากจะรวย แต่มันมันมันหนีทุกข์ไม่ได้นะ ถ้าวนอยู่อย่างเงี้ยถ้าไม่รู้จักการปฏิบัติ ไม่รู้จักครูบาอาจารย์ที่พาปฏิบัติ ทำบุญแล้วก็อย่าทำด้วยสัญชาตญาณเป็นหลักให้ทำด้วยปัญญาญาณ สถานที่ ทุกวันนี้มันทวนกระแสอาจารย์ก็เห็นข่าวเห็นข่าวแล้วสลดสังเวชทุกครั้งนะ ดูข่าวดูข่าวบางทีเนี่ยนะไปเดินบิณฑบาตเนี่ยชาวบ้านเขาเนี่ยเขาก็เปิด เปิดทีวีเนี่ยร้านค้าเนี่ย ทุกครั้งเลยต้องเจอเนี่ยตรงเป๊ะเลยข่าวพระทุกครั้งเลยเราก็ใส่บาตรไป เขาก็ใส่บาตรข่าวพระกับข่าวพระไป ความสลดสังเวชมันอาจารย์ถึงบอกเคยบอกพูดตลอดว่าสำคัญอยู่ที่ตัวพระการสร้างวัดสร้างวาการไปวัดไปวาอย่าไปมองวัดว่าวัดสวยวัดงามตรงนั้นจะดีพระโด่งพระดังอะไรมันไม่มีหรอก มันอยู่ที่ภูมิจิตภูมิธรรมของท่านนะ ถ้าเราอยากจะได้บุญเราก็ใช้ปัญญาตรงนั้นอันนี้ก็อาจารย์ก็ก็ฝากไว้ ถึงได้ทวนกระแสทวนกระแสทั้งการปฏิบัติทวนกระแสหลายอย่างทุกวันนี้พระเณรเนี่ยถ้าไม่ ไม่ทวนกระแสเนี่ย ไป ไหลออกไปหมดเนี่ย ไม่ไม่ไม่ได้คิดว่าตัวเองอยากจะมาอยู่อย่างนี้หรอกเอาจริงอาจารย์ออกจากคุ้มหนองหัวลิงอาจารย์ก็จะเข้าป่าแล้วจริงเนี่ย แต่ด้วยเขาเรียกว่าด้วยกรรมด้วยบุพกรรม บุพเพ ที่จะได้มาอยู่ด้วยกัน เป็นเยื่อใยเป็นสายใยแห่งกรรมกันพ่อใหญ่น้อย พามาดูที่แล้วก็มาสร้างเห็นเจตนาเขา มันยิ่งใหญ่ไม่ใช่เรื่องเล็ก ไม่ใช่เรื่องง่าย มันเหมือนง่ายแต่มันไม่ใช่ง่ายหรอก ทำแต่มันง่ายแต่ถ้าใจคนมัน ไม่ศรัทธาเนี่ยมันไม่มีทางหรอก พวกเราเหมือนกันมาตั้งกงตั้งไกลแต่ละคนเนี่ยไม่อยู่บ้านนี้ที่ไหนบ้านนี้ ไม่มีใครมา มาแต่ละคนเนี่ยไปกลับเนี่ยดูดิ กี่กิโลแต่ละคนเนี่ยเห็นไหม ถ้าเราเราไม่มี ใจที่ศรัทธาจริง แต่นั่นแหละอาจารย์ถึงได้พูดตลอดบางทีพูดไปมันก็เหมือนยกตัวเอง ที่ว่าให้มั่นใจครูบาอาจารย์ให้มั่นใจสถานที่ แต่ก็อยากจะพูดเพื่อว่าให้พวกเรามั่นใจว่าการมาทำบุญ กับครูบาอาจารย์ที่ท่านมีศีลมีธรรมสถานที่ที่ท่านวางระบบไว้ได้บุญจริงๆเนี่ย มันมันได้อานิสงส์จริงๆให้ให้ให้เรามั่นใจตรงนั้นไม่ได้พูดเพื่ออวด อวดตัวเองอาจารย์ก็ไม่ได้ พิเศษวิโสอะไรก็เป็นพระธรรมดานี่แหละแต่ว่าตั้งใจ ที่จะบอก แนะนำในมุมของที่ว่าเป็นพระในมุมที่อาจารย์ไม่รู้ก็เยอะก็ได้ถามจากญาติโยมก็เยอะ ในเรื่องทางโลกทางอะไรทางนู้นทางนี้ก็ อาศัยญาติโยมทั้งนั้นแต่ในมุมการปฏิบัติเนี่ย มั่นใจว่าไม่พาพวกเราผิดทางแน่นอนตั้งแต่เรื่องบอกเรื่องทานเรื่องรักษาศีลเรื่องภาวนา ไม่มีผิดเพี้ยนจากพระพุทธเจ้า เรากล้าพูดได้เลยเนี่ย บันทึกเทปไว้ด้วยนะบันทึกวิดีโอไว้ด้วยว่าถ้า การปฏิบัติของเราเรามั่นใจเลยว่าถ้าพระพุทธเจ้ายังดูอยู่นะ อาจารย์มีความภูมิใจเลยยืดเลย ว่าไม่เคยสอนอะไรผิดเพี้ยนไม่เคยทำอะไรผิดเพี้ยนด้วย แล้วก็ภูมิใจในความเป็นลูกศิษย์พระพุทธเจ้าด้วย ไม่ได้บวชมาเพื่อหาเหลี่ยมหาลายหรือปฏิบัติพอเงาะสะเงาะสะแงะแล้วก็มาทำเป็นนู่นเป็นนี่เป็นครูเป็นอาจารย์ไม่ใช่ ให้ตัวเองต้องฝึกต้องให้เห็นอย่างเดียวถ้าไม่งั้น ไปจำหนังสือมาอาจารย์ก็ไม่จำหนังสือก็หนังสือเทศครูบาอาจารย์ก็ของครูบาอาจารย์ ถามถามคือของเรามีอะไร นั่งภาวนาได้กี่ชั่วโมง ถามแค่นี้อาจารย์นั่งตลอดรุ่งได้ไหมสู้กับเวทนาเป็นยังไงจิตสงบเป็นยังไง มัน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 ละเอียดนะตั้งใจรับพรทีนี้ ให้พรก็ระลึกถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ กรรมนายเวร ระลึกถึงโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่สำคัญคุณครูบาอาจารย์ผู้ที่มีบุญคุณแล้วก็ สรรพสัตว์ทั้งหลายนั่นแหละผู้ที่เรารักผู้ที่ไม่รักเราต่างๆก็ให้ได้อานิสงส์ด้วย ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวเมวะอิโตดินังเปตานังอุปกัปปติ